แต่งตัวสวย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
ทีมแสดงของเราก็แต่งตัวได้สวยงาม ใช่ เสน่ห์ของลิเกเขาอยู่ตรงไหนคะ
ก็อยู่ที่การแสดงการฟ้อนรำการร้องเพลงต่อกลอนถูกไหมคะ การร้องกลอนแล้วก็ การใส่ชุดที่สวยถูกต้องนะคะแต่วันนั้นที่เล่นตลกนะ
จี้หัวใจ นี่ จะ
ใช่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 
แม่ดูตลก
เรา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 ดูในเราไม่ได้ดูใน
บางทีก็มีส่งเพลงข้างหลังเวทีบ้างเออนะ
ขอโทษครับขอโทษครับ
คนนี้ตลกค่ะที่แม่เคยดู
มีอ่าตัดเป็นไฮไลท์เป็นช่วงๆแล้วก็ต่อไป
ใช่ ค่ะ
เราชอบชอบ
จ้าเอ
เออ
ดูสนุกเพลินนะคะ
ค่ะ
มาจากไหนกันบ้างคะเนี่ย
สวัสดีครับ
มาจากไหนกันบ้างคะ บางคลาน บางคลานที่ไหนรู้จักเหรอคะ
ทำไมอยากเห็นพวงมาลัยอ่ะป๊าป๊าบ้า
ไม่ได้ได้นะ ได้ยินไหมได้ยินแค่
เขาบอกให้ฉันไปลำมาด้ว
ถามมอลงไปก็ไม่เห็นเพราะบอก
ย
ตา
ใครก็ได้โอนมา
ค่ะก็มีมาทั่วเลยจังหวัดใกล้เคียงอุทัยพิจิตรชัยนาท
แต่งหน้าก่อน
อยากเห็น
ก็มากันหมด
จะเลยว่ะ
นะคะมากันหมดเลย
พรุ่งนี้
นะคะ
แล้วมันก็ง่วงสุด
พรุ่งนี้เหรอคะ
สมุทรสาครเหรอ
ๆแล้วห้องน้ำอยู่ที่ไหนเนี่ย
สมุทรสงคราม
โอ้สวัสดีครับ
นะคะพรุ่งนี้แฟน
ห้องน้ำอยู่ไหนอ่ะ
ห้องน้ำนี้ไม่ม
คลับมาจากสมุทรสงคีรามนะคะ
น้ำ ต้องไปห้องน้ำ
ไม่
นั่งรถกันคืนนี้เลยค่ะไปรอ
นู้นไกล
โอเค
นะคะไม่ต้องเสียเวลา
มันจะปวดท้องขี้
พอแสดงจบปุ๊บ
อยากเห็น
เลยอ่ะ
ขับรถไปสมุทรสงครามเลย
ตั้งสิบพวงหรือยี่สิบพวงก็ได้นะ
วัดจุฬามณีวัดจุฬามณี
นะคะ วัดจุฬามณี
อ๋อ
แค่อยากเห็นเฉย
วัดวัดวัดจุฬามณี
วัดจุฬามณีนะอย่าลืมไปกัน
ใช่
ใครไม่ไปก็โอนออนไลน์ได้ค่ะพวงมาลัย
มามีสวัสดีครับ
นะคะอย่าลืม
ๆอยากเห็นไปขวด
โอน
วัน
น้ำ
พวงมาลัยออนไลน์ได้
นี้ฉันเปิด pre-order
ทำไมป๊าป๊าชอบโม
ค่ะอ่ะแม่แม่เอให้สองหมื่นเนี่ย
อยู่ในเพจนะ
เออ
ได้เลยนะคะออนไลน์ได้
ป๊าชอบโมทำไมมองไม่เห็น
เขาเรียกว่าเป็นกำลังใจ
ใช่
pre-order เสื้อ
คือเขา
ทำไมยังเห็นสัก
เป็นกำลังใจให้กับนักแสดง
สิบพวง
เอ้ยไม่ใช่เสื้อปฏิทิน
นะคะทุกคนเนี่ยเขาก็มีภาระครอบครัวอะไรมากมายเพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นแฟนคลับเรารักเขาเราชื่นชอบผู้คนเนี่ยแสดงว่าเราสามารถให้
อยู่ใน
อ้าวสวัสดีครับ
น้ำใจเขาได้ นะคะเอาแค่สามหมื่นพอไม่ต้องถึงล้านค่ะนะคะคนละสามหมื่นพอ
พี่โม
คนละสามหมื่น
เออเอาแค่คนละสามหมื่นพอโอนไปเลยค่ะออนไลน์ได้นะคะ
โอ้ขอบคุณครับ
ฉันอยากฝึกเป็นลิเกเหมือนกันเนาะ
ใช่
เฮ้ย
ค่ะ
ทำไม
สองร้อยนี่เท่ากับเท่าไหร่อ่ะ
มีแฟนคลับเยอะ
ขอบคุณครับเสียงน้องมา
สงสัยจะคิดถึงเที่ยงคืน
คนดูแบบป้าได้มาสี่ยอด
ถ้าพูดถึง การแสดงของลิเกอย่างเงี้ยเครื่องแต่งตัวเอ่ย
อืม
วันนี้ป๊าต้องจ่ายตังค์น้องมา
เครื่องสำรวยเอ่ย
ชุดหนึ่งเป็นแสนแสน
เกินสิบวัน
อ๋อใช่
เออ
เนาะที่เห็นเนี่ย
ประมาณ เกือบสิบแปดวันได้
ลิเกแต่งตัว
ใช่
สวยงาม
เพชรเม็ดหนึ่งเนี่ย Swarovski เนี่ย
<laughs> จริง
อ่า
แพงมาก
อ่าไม่เชื่อไม่เชื่อ
เข้าใจไหมคะแล้วก็ติดทั้งตัวอย่างเงี้ยแว๊บแว๊บแว๊บเงี้ย
อ่ะวันนี้รับนอนหนอ
ก็เป็นแสนชุดหนึ่งลิเกเขาก็ลงทุนเยอะใช่ไหมคะ
สองร้อยยี่สิบพวง
ลงทุนเยอะใช่ไหมคะ
เฮ้ยมาแล้ว แปดสิบบาทนี่กี่พวงสอง
ลงทุนเยอะเออ
เรารู้กันอยู่
นะ
สำหรับ
อ้าวนี่นี่ค่ะ
งานศาลเจ้าแม่โกกพระของเรา
กี่พวงแล้วเนี่ย
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะปีนี้เราก็จะเป็นปีที่หนึ่งร้อยแปด
สองร้อย เมื่อกี้กี่พวงสิบพวง สิบพวงกับอีกสี่พวง
ใช่ ไม่ศาลเจ้าเนี่ยมีมาหนึ่งร้อยแปดปีแต่จัดงาน
สิบสี่พวง คนดูแบบไปไม่โคตร
ขอเวลาจากครึ่งชั่วโมงก็คือได้เราพูดครึ่งชั่วโมงขอบคุณค่ะ
อยากเห็นอีก
ลุงดูไปหน้าลูกขึ้นมาวัน
สิบพวง แน่เปล่า
โอเคโอเคลุงพูดได้ก็คือว่าศาลเจ้าเนี่ยก่อสร้างมาแล้วร้อยแปดปี
ท้าเขาอะ แน่เปล่า อีกสิบพวง
แต่การจัดงานแบบนี้มีประมาณ
สวัสดีน
ก็แค่อยาก
สักสิบกว่า
ะ
เห็นเฉยๆครับ
ปี
สวัสดีนะครับ
มีงานสมัยแรกๆเนี่ยเราก็จัดเล็กๆมีงิ้วโรงเดียว
ไลฟ์นานยังโอ้ไลฟ์ตั้งแต่หกโมงเย็นแล้วไปอยู่ไหนมาเนี่ย
มีภาพยนตร์หนึ่งจอสมัยก่อนเนาะ
ไม่ได้เห็นนะ
แล้วก็มาเรื่อยๆก็มี
ไปอยู่ไหนมาแล้วบอกว่า
โรงภาพยนตร์เล่นเองมีงิ้วมีลิเก
แล้วบอกว่าติดตามตลอด
แล้วต่อมาก็จัดเป็นเวทีมีประกวดมีศิลปินมาอะไรอย่างเงี้ยก็เพิ่มถึงปีนี้ปีปัจจุบันเป็นปีที่ร้อยแปดปีที่ศาลเจ้าสร้างขึ้นมาซึ่งคณะกรรมการและการจัดงานเนี่ยก็ก่อสร้างทางเข้าศาลเจ้า
คนเราเนี่ยนะ
เมื่อกี้สิบสี่พวง
ด้วยงบประมาณหลายแสนบาท ใช่ไหมคะสำหรับท่านที่มาชมในวันนี้การขายบัตรเนี่ยเราจะส่วนหนึ่งเราจะไปทำไปทำการที่อ๋อเราซองมาแล้วเหรอ ลูกทองเกิดขึ้นเนาะไปโบท็อกหน้ามาเหรอคะ ลูกทองสวัสดีแม่
ลิ้นไม่มีกระดูก
อ่ะพูดต่อ
ไม่ไปสั่งน้ำแดง
คือว่าเงินรายได้ส่วนหนึ่งเนี่ยเราก็ให้วัดด้วยแล้วก็ที่สองคือเอาไปสมทบการสร้างประตูทางเข้าสาร
น้องไมค์ ฝากมาลัยหน้างานนะ น้องฝากมาลัยหน้างาน
ใช่ไหมคะเออซึ่งปีนี้เราก็มีเป้าหมายว่าเราจะสร้างประตูทางเข้าสารใหม่แทนอันเก่าที่มันเละเกินไป
มีคนมาเหรอ
ใช่ไหมคะ แล้วได้ข่าวว่าแวบปีหน้านะคะ
แหนไปหน่อยสิ
อาจจะมีคาราบาวมา อาจจะนะยังไม่ confirm เอออาจจะมีจ๊ะมา
ต้อง
อากาศอะไร
มันต้องมี
ไม่จ๊ะ
มันต้องมีไอ้ที่แผ่นรองอาหารนะ
อันนี้อาจจะไว้ก่อนนะคะอาจจะไว้ก่อนพูดไว้ก่อนว่าอาจจะมีจ๊ะมาปีหน้า
การลื่น
มันเจ็บปวด
นะคะต้องต้องดูคิวก่อนต้องดูคิวต้องดูคิวเขาก่อนว่าว่างไหม
ก่อน ฝากท่านคณะกรรมการแถวนั้นในชุดต่อไป
อะไร
ไม่รู้เขาส่งข้อจำกัดไหน ติ๊กต็อก เตือนทำไมก็ไม่รู้
สวัสดีคร
ถูกัต้อง
บ
ถ้าเบิร์ชื่ออะไรนะ
ค่ะ
โนโซ
ของกินก็อร่อยมากมาย นะคะข้าวมันไก่
คิ้วเหรอ
ข้าวขาหมูแม่ทับทิมก็อร่อยกินแล้วกินแล้วนะคะข้าวไอ้ก๋วยเตี๋ยวเป็ดก็อร่อยยังมีนมนางยักษ์ยังมี อ๋อมีด้วยเหรอ มีเยอะแยะมากมายผัดไทยเจ๊ถ้วยก็มีห่อละสิบบาท
ไปไลฟ์ในเฟซ
อ่ายำมะม่วงเจ๊จุ๋มเจ๊อะไรเจ๊เอ๋
เบื่อน่ะไม่อยาก ไม่อยาก
เออเจ๊อะไรก็อร่อย
ไปง้อแล้วนะบอกให้นะ
มีหลายคนเลยที่ขายอร่อยแล้วร้านทุกร้านเนี่ยลองคัดมานะอร่อยหมด
มีการประมูล
คัดมาถ้าอื่นก็ไม่เอาเลยคัดมาขายที่นี่เข้าใจไหมคะอร่อยทุกร้านนะแม่จ๋า ใครใครไม่ต้องกินได้มานั่งชมได้กินได้
Love TikTok
นะคะ
ตอนสำหรับตอนนี้ก่อนที่เราจะจับรางวัลกันนะคะ
นะ ค่ะ
บัตรของเราก็ยังขายอยู่
ค่ะต้องขอครึ่งชั่วโมง
นะคะ ใครที่อยากจะซื้อบัตรนะคะก็ซื้อได้บัตรนะคะ
ค่ะ ยกเล่นก็หนึ่งพันบาทค่ะ
อายกได้หนึ่งพันบาท
แถมหนึ่งใบได้ด้วยครั้งที่สอง
อ่า
นะคะ
มีไหมคะมีมีไหมคะมีใครเดินขายบัตรอยู่ไหมเอ่ย มีไหมคะอ๋อโอเคใคร จะซื้อบัตรนะฮะดูที่คณะกรรมการ
รู้ไหม
ต้า
ว่าทำไมกรรมการเขาต้องขายบัตร เพราะเขาช่วยกันศาลเจ้าได้หาเงินเข้า
อ๋อ
และถ้าเกิดกรรมการคนไหนรับไปห้าเล่มขายไม่หมดต้องซื้อเอง
อ๋อ
เขาก็เลยขายได้ใหญ่เลย
อ๋อ
แต่แม่เอามาสองเล่มแม่ซื้อเอง
เออ
อืมสองพันบาท
ใช่
เผื่อ
ด้วยเจ้า
เผื่อได้มาสักการะ
ถูกต้อง
ห้องละกี่พัน
ไม่หวังอะไรมากหวังทอง
กูไม่ต้องไปปาดาว
หมื่นสองจบ
ทองแพง
เพราะเอาดาวออกไม่เป็น
เออ
ได้คือได้ไม่ได้คือไม่ได้
ได้ไม่ได้เนาะตามนี้
เอาดาวเฟซบุ๊กออกไม่เป็น
ที่ ที่อะไรวะ ผัวโอเล่อะ
ไม่เป็นปะ
ชื่ออะไร
ไม่เป็นไรแต่งหน้า
เอาเอาที่ปัดมาได้แล้วค่ะมา
ค่ะ
เดี๋ยวคนดูก็ไม่รู้ว่าจะปัดตอนไหน
ถึงไม่จำชื่อแต่จำชื่อผัวเขา
อัลไซเมอร์
มันยังไงนะแม่
จำไม่ค่อยได้
ขอบคุณหัวใจส้มครับ
ยังไม่เอาลูก
ขอบคุณหัวใจนิ้วครับ
วงล้อหมุนวงล้อหมุน
คนเป็นเมนครับ
เอาวงล้อหมุน
อ่า
เหมือนคนเป็นเมนอยู่
อ่าใส่มาใส่ข้างบนก็ได้พ่อจ๋า
หงุดหงิด
พ่อจ๋ามาใส่ข้างบนดีกว่าดูมีมิติดี
จะได้เห็นจะได้เห็น
ตามประโยชน์ตอนนี้โอเคไหม
เออมาใส่ข้างบนยกมาข้างบนพ่อ จะได้มีนามีเมียไปเลย
ได้อยู่
รอพระเจ้าไปตั้งนานเอาขึ้นมาลูกมาไอ้
กัดไปเลยจำกัดไปให้คนลดลดไปเยอะๆเลย ไม่ไลฟ์ก็ได้วะ
พ่อมาเรียกลูกเลย เอาขึ้นมาลูก
ของขวัญก็ไม่ค่อยได้
เอาขึ้นมาพ่อ
อ่าเดี๋ยวช่วย
ไม่ไลฟ์ก็ได้นะบอกก่อนนะ
อรชรเขาก็โอ้โหเดี๋ยวนี้เขาเด่นเขาดังนะ
แต่วันนี้หงุดหงิด
อ่าฮะ
พอมารวม
ทะเลาะกับ TikTok
รวมคณะกับศรรามเนี่ย
ไม่แจ้งเตือนอะไรผมก็ไม่รู้เนี่ย
ชื่อเขาเปรี้ยงป้างมากเลยกลับไปบ้านก็เอาอะไรให้แม่
ของขวัญก็ไม่ค่อยจะได้แล้วไม่ไลฟ์ก็ได้นะ
นึกออกไหม
บอกก่อนนะ
เอาแบงค์ยี่สิบให้แม่แต่แบงค์ห้าร้อยเก็บเอง
บอกก่อน ไม่จำเป็นต้องไลฟ์นะ
เข้าใจนะ อรชรเนี่ย อ่ะภาษาข้างบนจ้าพ่อจ๋า
บอกวันไหนจะไลฟ์เช้าไม่รู้เลยจ้ะ
อ่ะ เพราะฉะนั้นใครที่ช่วยสนับสนุนในเรื่องของสถาการกุศลนะฮะก็
แต่ตอนนี้ฉันไม่ป้าห่างยี่ห้าโลเองทันจ้ะ ถ้ายี่ห้าโลไงก็ทัน
อย่างที่บอกนะฮะจะได้ช่วยในเรื่องของการสมทบทุนในการสร้างศาลเจ้าของเราให้มันสมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะฮะอย่างที่บอกนครสวรรค์เนี่ยมันเป็นเมืองวัฒนธรรม
อันนั้นของใคร ขอบคุณดอกกุหลาบค่ะ ไม่ love TikTok แล้วเหรอไม่ love เลย
คือคน
ของขวัญก็ได้ใส่เลยลูกมาใส่ไปเลย
จีนนะ มาจีนใช่คนไทยเชื้อสายสายจีนเนี่ยมาตั้งรกรากอยู่ในพื้นที่ของตัวจังหวัดนครสวรรค์ไม่ได้แค่อยู่ในตัวอำเภอเมืองอย่างเดียว
ใช่
ต่อไม่น่ารัก
เขากระจายไปตามอำเภอต่างๆใช่เพราะฉะนั้นใคร
คือศาลเจ้าดีมีเกือบทุกอำเภอเลย แล้วปีนี้นะคะ
แต่ว่าก็สินแส
ปีนี้หน่วยงานทางราชการจังหวัดก็มอบเงินในการจัดงานให้เกือบทุกศาลเจ้าเลย
พอวันนี้เราแวะซื้อไหนดิข้างหน้านี่มีไหม
อ๋อ
เข้าใจไหมฮะ
อ่า
เบียร์
วัฒนธรรมจังหวัดอบจจังหวัดต่างๆเนี่ย
อ่าอ่า อ่า ก็
มอบเงินกับศาลเจ้าทุก
จริงผมไม่ใช่คน
ก็คือ
ศาลเจ้าเลย
กินชอบกินอะไรนะพอมาพี่
สนับสนุนในเรื่องการจัดงาน
ถูกต้องเพราะมันเป็นประเพณี
บอยพี่บอยก็ต้องพากินพาอะไร
ใช่
ทุกครั้ง
ที่จัดกันมาต่อเนื่องยาวนาน
มานครสวรรค์มาพิจิตรขับรถกลับพี่บอยต้องแวะ
พระโบสถของสุพรรณ
มาเลยจ้าพ่อจ๋า
ซื้อต้องอะไร เราก็ขับรถง่วงนอนก็ต้องมานั่งกิน
มีแสงนะ
และยาวเลย
เหล้ากินเบียร์เขา
เขาจัดไปยัง
และยาวกันจะจัด
อ๋อ
แล้วตอนหลังก็ขุนท่ารถ
เราไม่ได้ชอบกินไม่ได้อยากกิน
อ๋อสุนทร
ขุนท่ารถรักยาว
สุนทรสุพรรณ
แล้วก็ขุนแสง
ชุมแสง
ค่ะ
อ๋อ
มาแล้วจ้าพ่อ
เพราะ